สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Passion Garage นะครับ นอกจากร้านเรานะฮะจะเป็นร้านที่รับดูแลนะครับ และก็ตกแต่งรถยนต์คันรักของท่านแล้วนะครับ เรายังมีทริปที่จะพาเพื่อนๆพี่น้องลูกค้าไปออกทริปกันแบบครอบครัวนะครับ ครั้งนี้เรามากันที่คลองยนนะครับอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นติดตามชมกันได้เลยครับสำหรับการเดินทางในทริปนี้นะครับ ประกอบไปด้วยสมาชิกรถยนต์ หก คันครับ ได้แก่ Ford Ranger Raptor ของพี่ต่อ Ford Ranger Raptor ของพี่ก๊อฟนะครับ Toyota Revo Rocco ของพี่เต้ Mitsubishi Pajero Sport ของพี่กรณ์ Ford Ranger ที หก ของป่าชาติ และในคันที่ผู้บรรยายนั่งอยู่นะครับเป็นรถ Isuzu D-Max ของพี่รัฐครับ
เราค่อยไปเลือกคลองข้างในนั่งกันเหรอหรือว่าไง
นั่นแหละพี่หรือว่าเราอ่าจอดตรงตรงป่ายางนะพี่ เด็กมันกินข้าวอะไรก่อนไหม
ได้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 ให้เด็กเล่นน้ำตรงนี้ก่อนก็ได้
ตรงนั้นน่าจะหิวเอาเรื่อง
โอเคโอเค
อันนี้เราจอดอยู่ตรงนี้ก่อนไหมพี่หรือว่าไปต่อเลยครับ จอดตรงนี้ก่อนดีกว่า หาส้มตำกินก่อน ส้มตำ จอดตรงนี้ไหม เออจอดนี่เลย
ห้องน้ำอะไรก็มี
จอดตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
จะมีรถคนผ่านด้วยไหมครับ
เดี๋ยวเราผมจอดข้างหน้าดีกว่าครับ ไม่มีใครมาก็จอดก่อนก็ได้เนี่ย ข้างหน้าผมผมไม่แน่ใจนะครับว่าอาจจะมีรถผ่านมาบ้างไหมพี่
ใช่ใช่
จอดตรงป่ายางด้านขวาครับขึ้นไป เด็กเล่นด้านขวา
อืมตรงนั้นที่เราเคยมาจอดนะ
เรามานั่งกับโจ งั้นผมไปข้างหน้าต่อนะครับ
ครับครับ
นี่แหละครับเอาวัวขึ้นรถไปต้มซุปดีกว่าครับ เอาอย่างนั้นเลยครับ
ลูกปูโจนะ ป๋าข้ามไปจอดทางขวาเลยไหมอ่ะป๋า
คนที่นั่นเหนียวจัง
พอเสียบเสียบได้ไหมในป่ายางนี่
เนี่ยเสียขวาเลยครับ
ในเมื่อขึ้นชื่อว่าเด็กกับน้ำนะครับ ก็คงจะรู้ดีครับ รู้ผลกันดี เด็กที่ว่าหิวหิวนะครับ ระหว่างเจอน้ำแล้วก็ลงไปเล่น หรือหาข้าวกินก่อน เราคงจะไม่ต้องเดานะฮะว่าเด็กจะเลือกอะไร อย่าว่าแต่เด็กเลยครับ แม้กระทั่งผู้ใหญ่ ทั้งกิจกรรมของเด็กกิจกรรมของผู้ใหญ่จะมีอะไรบ้างอ่ะเรามาชมกันเพลินๆตาครับ
ร้อนๆอร่อยดีครับ
ส่งท้ายบรรยากาศชิลๆกันด้วยพี่แมวผอบอสูงสุดของร้าน Passion Garage ครับ พร้อมกับน้องเซลีนนางฟ้าตัวน้อยของเราครับ มาเล่ากันถึง สิบสาม คลองนะฮะ นิดๆหน่อยๆ เป็นเส้นทางออฟโรดในตำนานของจังหวัดสงขลาเลยทีเดียว แต่ทุกวันนี้หลายสิ่งเปลี่ยนไปครับ มีหมู่บ้าน มีชาวบ้าน มีความเจริญนิดๆหน่อยๆเข้ามาถึง เรามาดูกันครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ในฐานะที่แอดมินต้นเองนะครับ ที่บรรยายอยู่ตอนนี้แหละ ก็เป็นเด็กสะเดาครับ เกิดและเติบโตที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา แล้วก็อยู่สะเดามาจนอายุ สิบสาม นะครับ ก่อนที่จะเข้าเมืองสงขลานะครับ ไปเรียนที่โรงเรียนมหาวชิราวุธ ซึ่งก็ยังผูกพันอยู่กับอำเภอสะเดาครับ เรียกได้ว่าอยู่ตั้งแต่เด็กจน สิบแปด ปี ก็เส้นทางเส้นนี้นะครับ เป็นเส้นทางในป่าที่เรียกได้ว่าถ้าคนหัวใจออฟโรดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรถสี่ล้อสองล้อนะฮะ ไม่ว่าจะสองล้อเครื่องหรือสองล้อขานะครับ อย่างรถมอเตอร์ไซค์ Enduro รถจักรยาน Mountain Bike มาเล่นกันบ่อยๆครับ เป็นเส้นทางที่เคยลงในสื่อชื่อดังเมื่อยุคก่อนนะฮะ อย่างนิตยสาร Off-Road Magazine ก็ยังเคยมาเยี่ยมเยือนที่นี่ครับ ทุกวันนี้ก็เปลี่ยนไปครับ มีสวนยางสวนผลไม้ของชาวบ้านอยู่ริมข้างทางเยอะขึ้นมากขึ้นนะครับ เนี่ยแหละฮะ เรากำลังจะมาเจอคลองที่สองนะฮะ เมื่อกี้คลองแรกเนี่ยอยู่ในช่วงที่เป็นภาพกล้องหน้ารถนะครับ ที่มีการคุยวอกันนะฮะ นั่นคือคลองแรกนะครับ มาดูคลองที่สองกันต่อครับ สำหรับเส้นทางภายในนี้นะฮะ ก็จะเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านใช้สัญจรด้วยนะครับ แล้วก็เป็นทางเก่า เป็นทางทำป่าไม้เก่านะฮะ สมัยในอดีต แล้วก็ยังอยู่ในพื้นที่สีแดงนะครับ เรียกได้ว่าในอดีตเป็นพื้นที่สีแดงเลย เพราะอยู่ในเขต ใกล้ๆกันนะครับ กับอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้าง ซึ่งมีอุโมงค์พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะครับ สำหรับพื้นที่ของคลองยนที่เราเล่นน้ำกันเมื่อสักครู่นะครับ ก็อยู่ในส่วนของตำบลสำนักขามนะครับ เขตปกครองเดียวกันนะครับ กับ ด่านนอกครับ หลายๆท่านอาจจะรู้จักนะครับ ด่านสะเดาหรือด่านนอกนี่แหละครับ ที่เป็นชายแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศมาเลเซีย ที่ถ้าตอนเปิดประเทศนะฮะ ตอนยังไม่มีโควิด ก็เรียกได้ว่าเป็นเส้นทางที่คึกคักเลยทีเดียวนะครับ มีการผ่านแดนกันเรียกได้ว่า มากเลยทีเดียวนะครับเส้นทางที่ผ่านแดนมากเส้นหนึ่งในประเทศไทยนะครับ กับมาเลเซีย พอได้ผ่านมาหลายๆคลองเข้ารู้สึกได้ไหมฮะว่ามันค่อนข้างแคบนะครับ เป็นลายเรียกได้ว่ารถคันเดียวพอดีรถนะครับ ทีนี้แหละรถเก่าๆเอ่ยรถคันเล็กๆเอ่ยจะมีความรู้สึกว่าได้เปรียบสักหน่อย อย่างแรปเตอร์ที่ไปกันสองคันเนี่ยฮะก็เรียกได้ว่าเสียวไส้กันเล็กน้อยครับด้วยทางแคบแบบนี้นะครับ ก็สำหรับเส้นทางคลองแบบนี้นะฮะก็จะเป็นพื้นล่างเป็นหินนะครับเป็นคลองในป่าซึ่ง จะเรียกว่าลำธารน่าจะดีกว่านะครับ มันไม่ถึงขั้นว่าเออเป็นคลองลึกอะไรนะฮะ เป็นน้ำไหลเอื่อยๆ เป็นลำธารในป่านะครับ ไหลเรื่อยๆ เย็นๆ บรรยากาศดีสบายๆครับ กับพวกเรานะฮะที่เราไปกันเนี่ย คอนเซปต์ของกลุ่มเราก็คือเราไปกันอย่างเคารพธรรมชาตินะครับ ไปกันเรื่อยๆนะฮะ ไปซึมซับบรรยากาศ ไปชาร์จพลังนะครับ ชาร์จความชุ่มฉ่ำกันในป่านะครับ แล้วก็ออกมาทำงานกันให้เต็มที่ไปเลย ครับ แล้วก็มาถึงจุดไฮไลท์นะครับ ที่เรียกได้ว่าลุ้นมากๆนะครับ จุดหนึ่งของการเดินทางในครั้งนี้ตรงคลองที่แปดนะฮะ สังเกตได้นะครับว่าทางขึ้นคลองเนี่ยจะเป็นทางแคบ แล้วก็มีไม้ล้มอยู่ทางด้านขวานะครับ ซึ่งไม้ล้มเขาตัดแล้วนะครับ แต่ก็มีไม้หนามนะครับอยู่ข้างบน ซึ่งเรียกได้ว่ารถคันที่เราใช้กล้องหน้ารถอยู่เนี่ยฮะ Raptor ของพี่ก๊อฟเนี่ยเป็น Ford Raptor ยกสองนิ้วนะครับ ใส่ยาง สามสิบห้า แล้วก็บานออกมาข้างๆอีกหน่อย เรียกได้ว่าเสียวเลยทีเดียวนะครับ เป็นเส้นทางที่ บอกได้เลยนะฮะว่าถ้าคนที่ได้ตะลุยเส้นทางจริงๆได้เดินทางบ่อยๆถึงจะรู้ว่าทำไมรถออฟโรดที่ลุยมากๆจริงๆเขาจะชอบยางเดฟๆแคบๆสูงๆนะฮะเบอร์ประมาณสอง สาม ห้า แปด ห้า สิบหกอะไรประมาณนี้ฮะเหมือนกับรถอ่า แอล เอ็น หนึ่งร้อยหก ของป่าไม้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เพราะว่ามันลงไปสุดร่องได้ง่ายกว่าครับง่ายกว่ายางกว้างๆซึ่งถ้าเราดูในคลิปนี้นะฮะ การเดินทางในช่วงแล้งช่วงนี้นะฮะ พอดีภาคใต้เรียกได้ว่าไม่มีหน้าหนาวครับไม่มีไม่มีหรอกปลายฝนต้นหนาวอะไรไม่มีครับมีแต่ฝนกับแล้งนี่แหละครับภาคใต้ เดินทางกันในช่วงแล้งๆอย่างนี้ดูไม่มีอะไรนะฮะแต่ถ้าเป็นหน้าฝนเส้นทางนี้เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับ ครับและในที่สุดเราก็มากันจนถึงคลองที่สิบนะครับซึ่งกลายเป็นฝายปูนไปแล้ว อาจจะเรียกได้ว่าขัดใจขาโหดนะครับแหมหมดกันและสิบสามคลองในตำนาน แต่เราก็ต้องนึกถึงชาวบ้านซึ่งใช้ชีวิตประจำวันอยู่ที่นี่นะครับ ชาวบ้านใช้ชีวิตทำมาหากินพึ่งพาอาศัยอยู่กับป่า ขอมีความสะดวกสบายบ้างนะครับเพื่อที่จะได้ พึ่งพาอาศัยกันอย่างยั่งยืนนะครับ และสุดท้ายครับมาถึงตรงนี้ผมก็จะมาเฉลยว่าเส้นทางในวันนี้จริงๆเหลืออยู่สิบสองคลองครับถ้าเรานับกันจริงๆ แต่เพียงแต่ว่าถ้าในเมื่อหลายปีก่อนเนี่ย ตรงที่เดี๋ยวสุดท้ายนะฮะเราจะเห็นว่าจะเป็นถนนลาดยางมาถึงแล้วตรงนั้นก็เป็นคลองที่สิบสามครับแล้วก็ นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูตรงที่เราจอด หลบรถชาวบ้านนะครับหลบรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านตรงนั้นถ้าในอดีตเนี่ยจะ ไม่ได้วิ่งไปบนฝายปูนอย่างนั้นนะฮะจะเป็นการเลี้ยวลงทางขวามือนะครับแล้วขึ้นไปทะลุอีกทางนึงแล้วก็จะลงไปเจอคลองซึ่งปัจจุบันนี้มีทางลาดยางแล้วก็มีสะพานข้ามอยู่ข้างล่างนะฮะ นั่นเป็นสิบสามคลองนะฮะสิบสามคลองในตำนานตอนนี้มันเหลือไม่ถึงสิบสามแล้วครับ แต่ก็ไม่สำคัญนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปเจอจุดหมายปลายทางจริงๆของพวกเรา มาชมกันครับ สุดทางของเราในวันนี้นะครับ เราจะพามาถึงน้ำตกที่ถูกเรียกว่าเป็นน้ำตกลึกลับแห่งจังหวัดสงขลาแห่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นน้ำตกโตนราชวังครับ มันจะอยู่ในส่วนของน้ำตกโตนราชวัง น้ำตกโตนไม้ปัก แล้วก็จะแยกออกมานะครับ จากในส่วนของน้ำตกโตนลาดที่อยู่บริเวณพื้นที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างครับ น้ำตกโตนราชวังเนี่ยนะฮะก็จะเป็นน้ำตกที่มีความสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะฮะจากพื้นผิวน้ำแล้วก็มีเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่แอ่งน้ำกว้างสำหรับเล่นน้ำกันได้สบายนะฮะแล้วก็มีความลึกพอที่ถ้าใครจะกระโดดน้ำเล่นก็ได้นะครับ แต่ในส่วนของน้ำตกโตนไม้ปักนั้นนะฮะก็จะเป็นน้ำตกที่ต้องเข้าไปจากโตนราชวังอีกประมาณสองกิโลเมตรนะฮะชื่อว่าโตนไม้ปักก็มาจากในอดีตนะฮะเมื่อครั้งมีการค้นพบโดยชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับ ตอนนั้นมันจะเป็นต้นไม้ที่หักมาจากในป่านะฮะต้นใหญ่เลยแล้วก็มาปักอยู่ตรงกลางน้ำตก ที่ทำให้เป็นชื่อเรียกมาจนถึงทุกวันนี้ฮะว่าน้ำตกโตนไม้ปัก ปัจจุบันไม้ที่ว่านั่นก็ไม่มีแล้วฮะรู้สึกจะหายไปตอนที่ว่าเป็นช่วงน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะฮะซึ่งสะเดานี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นต้นน้ำของลำธารของคลองของแม่น้ำสำคัญสำคัญในจังหวัดสงขลานะฮะบนต้นน้ำเนี่ยก็จะพาเอาน้ำป่าโดนน้ำป่าพัดลงไปนะฮะถ้าใครจำกันได้เหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่อำเภอหาดใหญ่จะรู้เลยนะฮะว่าน้ำเยอะน้ำแรงขนาดไหนนะครับ วันนี้เราก็มากันในส่วนของครอบครัวนะครับก็เป็นการพักผ่อนครับชาร์จพลังชีวิตเติมพลังด้วยธรรมชาติ ก็อยากจะอยู่กับธรรมชาติเป็นนานๆนะฮะแต่ก็หมดเวลาซะก่อนนะครับหมดแสงซะก่อนใกล้ค่ำละต้องรีบกลับยังไงก็ตามถ้าสนใจออกทริปกับพวกเรานะครับวันเสาร์หรือวันอาทิตย์มาเจอกันเลยนะครับที่ร้าน Passion Garage ครับเรายินดีต้อนรับทุกท่านเสมอครับผมสำหรับ อี พี หน้าจะเป็นที่ไหนก็โปรดติดตามชมครับส่วนวันนี้นั้นม้ายังช้าเพราะลาไปก่อนแฮ่สวัสดีครับอ้าวเดี๋ยวก่อนสิลืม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 ฝากร้านครับฝากร้าน Passion Garage ครับมาที่เราครบจบในที่เดียวนะครับแยกสนามบินนอกหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับมาจากลพบุรีราเมศวิ่งไปสนามบินเราอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับแล้วเจอกันครับอ้อฝากกดไลค์ Facebook แล้วก็ Subscribe YouTube เราด้วยนะครับ